สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องขวัญศรีสาวอีสานนะครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง งัว ตัวเก่านั่นนะครับ ที่เป็นลัมปีสกิน ครับอาทิตย์นี้เข้าอาทิตย์ที่เก้านะครับ แผลก็เริ่มจะหลุดลายแล้วครับ เริ่มแห้ง ตอนนี้ก็ยังแต่หัวใหญ่ๆมันครับ อาทิตย์นี้ก็เข้าอาทิตย์ที่เก้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับมันเป็นจั่งใดครับ สำหรับแม่เพิ่นนี่ ปกติแล้วนะครับ ทับแล้วเรียบร้อยได้รอบหนึ่งครับ แม่เพิ่น เหลือแต่ลูกเพิ่น ช่วงนี้กินเก่งครับ ดูกสวงเริ่มจะบ่เห็นนะครับ นี่ครับยังตุ่มซุ่มนี่นะครับผม ซุ่มอื่นนั้นหลุดแล้ว นะ ดื้อนะครับ ดื้ออยู่ นี่ครับมันมันจะแห้งครับ มันจะค่อยๆแห้งเข้าไปเอ้ยอย่าดัน นี่มันจะค่อยๆแห้งเข้าไปครับ นะมันก็จะดันโตออกมาครับพี่น้อง นี่ เป็นหลุมเลยนะครับ ยังตัวเดียวครับยังตัวนี้นะ แต่ว่าถ้ามันหายเนี่ยบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดนะ <laughs> มันดื้อครับงัวตัวนี้ อืม ที่หะเอาหยังไรอยู่นี่ อยากให้ลูบนะครับ เอาบ่ลูบเพิ่น อืม ผมตีไว้อีก สามอาทิตย์น่าจะหลุดหมดนะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่า พวกดำดำที่มันหลุดออกแล้วนี่มันจะหายยามใดหรือมันจะ บ่หายหรือมันสิเป็นแบบนี้อยู่ตลอดผมก็บ่รู้ครับ จั่งเราก็ ท่าเบิ่งไปนำกันครับว่ามันจะหายบ่หายนะครับ ลุงน้องย่นย่นครับ ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ สีที่บ่รู้ว่าเปลี่ยนไปญ้อน เป็นโรคหรือว่า เพิ่นใหญ่ขึ้นนะครับ มันดื้อครับ วัวนี่ ได้หกเดือนนะครับ เข้าหกเดือน หยุดพัฒนาการไปช่วงหนึ่งครับ ช่วงที่เป็นโรค ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นนะครับ ตัวที่สามอยู่ในท้องถ้าติดนะครับ คอยพัฒนาไปเรื่อยครับ ถ้าได้ตัวแม่แบบนี้ก็ โอเคอยู่เดะครับ งาม หนังย่นย่นครับ เพิ่นทรงลูกดีอยู่นะครับ แม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่ ทับ เค เอ็ม หกแปดไว้นะครับ ผ่านรอบครับ ผ่านรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมก็คิดว่าจะติดอยู่แล้วครับ เพราะว่า จิ๋มเพิ่นน้อยลงนะครับ แต่ต้องให้มันผ่านจักสองสามรอบครับ จั่งสิมั่นใจได้ อ่า นี่ครับ พัดลมผมมาพัดลมเก่านะครับ เอาพัดลมเก่ามาติดไว้ช่วงเพิ่นเป็นโรคนะครับ ช่วงเพิ่นเป็นแรงแรงตอนเพิ่น ซึม เอามาเปิดระบายความร้อนครับ แต่ว่ามื้อใดที่มัน ร้อนแรงแรงก็เปิดให้เพิ่นคือเก่าครับ แม่นบ่ได้เป็นโรคก็เปิดอยู่ เป็นตาย้านนะครับ โรคแบบนี้บ่เคยเห็นคือกันครับ แต่ตอนนั้นจับเหมือนเรียบแรบจับได้แต่ห้ำนี่นะนี่ ห้ำนี่ให้จับป่วยก็ให้จับ บ่ขึ้นนะครับบ่มีตุ่มนะครับมีแถว ข้างในบ่มีตุ่มจะมีแต่ทั้งขาข้างหลังขา ครับพี่น้องครับสำหรับ พี่น้องผู้ที่เข้ามาชมครับก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นำนะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะมาเมืองกันครับว่า อาทิตย์หน้ามันจะเป็นแบบใด ซุ่มนี่จะหลุดบ่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอีกสองสามอาทิตย์ครับซุ่มนี่จังสิหลุดออก ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ละครับผมสวัสดีครับ